สวัสดีครับไอ้น็อต ช่างน็อตมาแล้วครับมา test งานก็ส่งลูกค้าอีกหนึ่งลำครับ กับช่างน็อตวัดเกาะครับผม ปีก55ครับลูกค้าสั่งสีน้ำเงินช่างใส่สีนี้ให้ครับช่างลืมครับขอโทษลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ เป็นช่วงชัก65ครับลำนี้เป็นงานชิงชันทั้งตัวครับจับซ้ายครับผม ระบบงานไกลล็อกบนครับมีศูนย์เล็งครับตัวนี้ราคาชิงชันเริ่มต้นอยู่ 7,000 นะครับลูกค้าคนไหนสนใจสั่งกันเข้ามาได้ครับวันนี้มา test งานก่อนส่งครับรับชมครับปืนจับซ้ายนะครับ มือล้วงก็ยังลำบากนะครับเนี่ย
โดน
โดนครับเรียบร้อยครับ สลับขึ้นไปนู่นครับต้องรีบพันแล้วครับ มา test งานเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่ครับดูเป้ากันครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ
นี่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ มา test งานให้เรียบร้อยครับผ่านแล้วครับกำลังจะออกไปจัดส่งให้นะครับลูกค้า งานยิงดีๆครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจช่างน็อตครับ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับตอนนี้เรามีลง YouTube ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผม เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับเบอร์ช่างน็อตโดยตรงเลย092ครับ802 8954นะครับเรียบร้อยครับวันนี้มา test งานลูกค้าผ่านครับเรียบร้อย ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ